ที่เราเคยเห็นแต่ในทีวีอ่ะอันนี้นี่คือเราจะต้องมาแข่งแล้วนะมันดูอลังการมันดูยิ่งใหญ่
มีเหมือน background ภาคเหนือโอ้ยได้บรรยากาศล้านนานะ
แดดมันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้โหเหนื่อยแน่ๆ
เฮ้ยมันขวายาวเว้ย
ประชุมประชุมประชุม
มาประชุมตรงที่ไม่มีแดดไม่มีแดดประชุมก่อนประชุมก่อน ไม่ต้องรีบก่อนจะประชุมขอ clear cut เรื่องการทำงานก่อนว่าถ้าเกิดพูดอะไรแล้วแอสหัวหน้าขอเป็นคนตัดสินละกัน
โอเคครับ
ก็คือแบบนางขู่แล้วว่าต้องฟังนางอะทุกคนก็แบบ
อาหารที่เราทำวันนี้มีใครทานอะไรบ้าง
ผมลาบซ่าได้
ของทอดแล้วก็พวกแบบแกงปลาแห้ง
ผิดยัดไส้นะ
ลุงเดี๋ยวก่อน วันนี้ขอนะเข้ากันนะ
เอ้ยได้เลยพี่เอาเลยครับ
โอเค
เอาทีคน
สิ่งที่เราจะทำเหมือนกันวันนี้เราจะเรียกว่าเจียว จิ้นลุง
ทำอะไรนะพี่
อะไรวะ
ก็คือหูทวนลมไปเลยครับเราไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรฮะ
จิ้นลุงมันคือไส้อั่วที่ไม่ต้องยัดไส้
ในใจลึกๆเนี่ยเราอยากจะแย้งเลยว่าแบบพวกผมไม่รู้จักนะ
โอเคมีใครเห็นด้วยไหมว่าไม่เห็นด้วยหลายๆคนเราโอเคเราฟังแต่ถ้าเกิดโหวตกันเรามี2เสียงโอเคไหม
ได้
กฎในการทำงานร่วมกันเราบอกแล้วว่าทุกคนยอมรับในเมนูของเราไหมซึ่งถ้าเขาบอกไม่ยอมรับหรือว่าเขามีสิ่งที่เขาคิดว่าทำได้ดีกว่าเราก็จะใช้วิธีการโหวตเสียงผมบอกแล้วว่าเป็นหัวหน้าทีมผมขอมี2โหวตละกัน
ถ้ามีอะไรไม่ทันแจ้ง
คือพี่ซีตองบอกว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรให้บอกเลยให้เดินมาถามอย่าทำเอง
ในสำรับอะค่ะในโตกอะมันก็จะเป็นพวกแคบหมูน้ำพริกหนุ่มใช่ไหมทีเนี้ยอยากให้มันแบบว้าวว้าวกว่าของทอดอะแต่เสริมได้นะคะเดี๋ยวขอไล่หลักก่อนนะ
ให้หัวหน้าทีมเป็นเฮดหลักเพราะส่วนหนึ่งคือหัวหน้าทีมเป็นคนเชียงใหม่
อยากให้มีลาบความจริงไม่หมูก็เนื้อดูก่อน
สี่เมนูนี้เป็นเมนูที่เราคุ้นเคยนำเสนอให้กับคนที่เป็นคนเมืองเหมือนเฮาเนี่ย
2น้ำพริกคู่กับเนื้อสัตว์ที่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างที่3คิดว่าน่าจะเป็นแกง บางอย่าง
แล้วพี่อยากเสิร์ฟยังไงเพราะว่ามันต้องสี่ช่อง
ก็คือไอ
เมนูมันไม่แน่นอนพี่กิ๊กยังสับสนเรื่องเมนูอยู่
อันที่4เนี่ยอาจจะเป็นห่อนึ่งหรือว่าเป็นแอป
ได้ อันนี้ผักใช่ไหมแกงผักใช่ไหมสองคนนี้
ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องเป็น
ไม่ดูวัตถุดิบกันเลยเหรอว่ามีอะไรบ้าง
ดูก่อนดีกว่าไป
วางแผนและถ้าไม่มีวัตถุดิบล่ะเสียเวลาเปล่าไหม
ครับเชฟ
ครับดูเลย
ดูข้าวเหนียวก่อน
โอ้ยลืมไปหมดเลยไม่รู้จะทำอะไรก่อนหลัง
ก็ถูกของเชฟอะค่ะคุยกันมาตั้งนานแล้วเราไม่ได้ไปดูในห้องวัตถุดิบ
ใครช่วยเช็คตรงนู้นทีตรงนู้นมีอะไรบ้าง
คิดไปแล้วในตู้เย็นมันจะมีป่ะวะก็เลยบอกพี่ต้องไปเร็วเข้าไปดูก่อนเข้าไปดูของว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
มีป่ะมีตามที่คิดป่ะ
น้ำพริกที่เราบอกก็คือน้ำพริกเอาหมูสามชั้นมาหั่นเอาหมูสามชั้นก่อนเอาไป
เฮ้ยมีขนุนอ่อน
เอาเลย
พวกเครื่องที่เราจะใช้ตำตะไคร้เลยพวกนี้พี่เตรียมไว้เลย
Haley Konya H Group.